ขั้นตอนการสั่งซื้อชุดตรวจ ATK ผ่านทาง LINE@ DR.in ค้นหาร้าน DR.in หรือสแกนผ่านทาง คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน ระบบจะพาเข้าสู่หน้าแชท กดเลือกเมนูรายการสินค้า
กดปุ่มรายละเอียดสินค้า จากนั้นกดปุ่มเข้าใจและต้องการซื้อสินค้า
ระบบจะพามาที่เทพช็อป กดปุ่มซื้อเลย จากนั้นกดเลือกจำนวนที่ท่านต้องการซื้อ ในขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลซื้อ กรอกข้อมูลสำหรับผู้ติดต่อ เพื่อเข้าสู่ระบบแบบไม่เป็นสมาชิก โดยใส่เบอร์มือถือและอีเมลของท่าน จากนั้นกดปุ่มถัดไป การจัดส่ง ใส่ข้อมูลชื่อและที่อยู่ของท่าน จากนั้นกดปุ่มถัดไป ขั้นตอนถัดไป เลือกวิธีการจัดส่งที่ท่านต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป การชำระเงิน ผู้ซื้อที่ต้องการขอใบกำกับภาษี ให้ท่านกดเลือก ใบกำกับภาษีมีประเภทบุคคลธรรมดา และนิติบุคคลให้ท่านเลือก ใส่ข้อมูลที่อยู่ให้ถูกต้อง ใบกำกับภาษีไม่สามารถขอออกย้อนหลังได้ และโปรดตรวจสอบชื่อที่อยู่ในการขอใบกำกับภาษีก่อนสั่งซื้อสินค้า เนื่องจากไม่สามารถขอแก้ไขรายละเอียดได้ในภายหลัง จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ ระบบจะทำการอัปเดตข้อมูลใบเสร็จ ขั้นตอนถัดไป เลือกวิธีชำระเงิน เลือกบัญชีธนาคารของร้านที่ท่านจะโอนเงินเข้า กดยืนยันและไปชำระเงิน ระบบจะแจ้งสถานะรอชำระเงิน
หากบริษัทของท่านต้องการใบเสนอราคาเพื่อนำไปประกอบกระบวนการจัดซื้อ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ปุ่มดาวน์โหลดใบเสนอราคา
ให้ท่านชำระเงินผ่านเลขที่บัญชีธนาคาร หากท่านโอนชำระแล้ว กดไปแจ้งชำระเงินเพื่อส่งหลักฐานการโอนเงินค่ะ ให้ท่านใส่รายละเอียดการโอนเงิน จำนวนเงิน วันที่ชำระ เวลาโอน และแนบหลักฐานการโอนเงิน ตรวจสอบอีกครั้ง และกดยืนยันแจ้งโอน ระบบจะแจ้งสถานะรอยืนยันยอดเงินของท่าน ให้ท่านกดแสดง คิว อาร์ Code และบันทึกไว้ เพื่อเช็คสถานะการสั่งซื้อ หรือสามารถเช็ครายการสั่งซื้อได้ทางอีเมลที่ส่งให้กับท่าน หากยอดเงินของท่านได้รับการยืนยันแล้ว จะมีอีเมลส่งมายืนยันออเดอร์ของท่าน และเตรียมดำเนินการจัดส่งสินค้าให้กับท่าน และเมื่อร้านค้าได้จัดส่งสินค้าเรียบร้อยแล้ว จะมีอีเมลแจ้งเลขพัสดุถึงท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ